こんなのでできないなんだこの企画は。やるそうだ。
ถ้ามั่นใจไม่มีอะไรต้องกลัว ลิโพ
และในวันนี้นะคะทางรายการใต้เบื้องพระยุคลบาทก็มีอีกหนึ่งข้อมูลดีๆที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมาฝากอีกเช่นเคยค่ะจะเป็นอะไรนั้นมาติดตามรับชมนะคะ การพัฒนาและการฟื้นฟูพื้นที่ทางการเกษตร ถนนหนทาง ตลอดจนพื้นที่อีกหลายแห่งที่ประสบปัญหาความลำบากของประชาชนในพื้นที่ การใช้ชีวิต รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน นับว่าเป็นภารกิจที่เป็นดั่งหัวใจหลักแห่งการดำเนินงานของนายอำเภอ
เพิ่มความเข้มแข็งในการทำงานตามแนวทางที่ผมได้ให้ไว้แล้วและจะขอพูดย้ำอีกครั้งในวันนี้ เพราะนั้นเราต้องไม่กลัว เราต้องอย่าปล่อยทิ้งไว้ต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหา
การพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกับประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ในความดูแล เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจ และความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของนายอำเภอ เพื่อผลสัมฤทธิ์อันจะนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนได้รับ
ความรู้สึกน่าดีใจนะคะ ที่ว่านายอำเภอเข้ามาเยี่ยมลูกบ้าน ก็เอาใจใส่ลูกบ้านดีค่ะ มีรายได้อะไรก็เอามาให้เสนอให้ทางทับทิมสยาม ทุกอย่างเลยค่ะ
ท่านมาสร้างผลงานมากมายไม่ว่าจะหนึ่งพัฒนา ของอำเภอนะคะเริ่มต้นจากทำรั้วให้สะอาดสวยงามมีเครื่องประดับมากมายแล้วสองก็คือรห้าซึ่งชาวอำเภอสิรินธรเราเคยใฝ่ฝันนานแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้ดิฉันดีใจแทนชาวอำเภอสิรินธรคือมีรห้าอยู่ด้านหน้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะ
การส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันในการปฏิบัติภารกิจ พร้อมกับการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ ข้าราชการกรมการปกครอง ที่ดำเนินงานในพื้นที่แต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ตามโครงการในอำเภอแหวนเพชรนั้น นับเป็นโครงการที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริงในการดูแลและบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในประเทศ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติงานการถ่ายทอดภารกิจหลักของกรมให้ซึมซาบสู่สามัญสำนึกของข้าราชการที่ทำงานเพื่อแผ่นดินด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์อดทนจริงใจ โครงการในอำเภอแหวนเพชรที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ของอำเภอเปรียบเสมือนการสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับข้าราชการอื่นๆที่ให้ยึดถือเป็นแบบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะกอบด้วยความรู้ความสามารถและความมีคุณธรรมรวมไปถึงการปฏิบัติที่ดีต่อประชาชนจนเป็นที่ยอมรับด้วยความศรัทธาจากประชาชนส่งผลให้เกิดการบริหารการจัดการภาครัฐที่ดีและพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป ร่วมสนับสนุนโดยอาหารแมวแม็กแคท ทรายแมวอนามัยคิตตี้เลิฟ อาหารสุนัขปันปัน เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา EingEing ได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความก้าวหน้าของการบริหารการจัดการน้ำของโครงการเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินำทีมโดยปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเฉลิมพรพิรุณสารและคณะโครงการนี้กรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แฝกแม่งัดเป็นโครงการของกรมชลประทานแห่งแรกในภาคเหนือซึ่งพัฒนามาจากระบบชลประทานแบบเมืองฝายของล้านนาตั้งแต่สมัยพระยามังรายได้ทรงก่อสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ประกอบไปด้วยการชลประทานสองประเภทคือประเภททดน้ำและประเภทกักเก็บน้ำ
ลักษณะที่น้ำน้อยตอนนี้นะครับเนื่องจากเป็นเป็นเป็นช่วงฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการก่อนที่จะถึงช่วงฤดูฝนเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยเราก็จะใช้สำหรับการเพาะปลูกอยู่แล้วนะครับก็ปริมาณน้ำในอ่างก็จะลดลงขณะเดียวกันเนี่ย ก็เป็นการบริหารน้ำโดยพร่องน้ำลงไปด้วยนะครับเพื่อตอนฝนลงมาเนี่ยเราจะได้มีพื้นที่อ่างเนี่ยไว้รับน้ำที่ตกลงมาฝนตกลงมาตอนนั้นต้นน้ำนะครับเพื่อชะลอน้ำเนี่ยไม่ให้ไปผ่านตัวด้านเขื่อนไปทางด้านท้ายน้ำแล้วก็ไปเกิดปัญหาอุทกภัยนะครับ ขณะนี้เนี่ยนะครับเขื่อนแม่งัดเนี่ย เรามีปริมาณน้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับซึ่งความจุของเราทั้งหมดตรงนี้นะครับเราได้ประมาณสองร้อยหกสิบห้าล้าน แต่อยากเรียนว่าทางเขื่อนแม่งัดตอนนี้นะครับเราก็จะมีงานต่อเนื่องนะครับงานต่อเนื่องก็คือ ต่อไปเนี่ยปีหน้าเราจะเริ่มนะครับเราจะเริ่ม ผันน้ำเนี่ย จากลำน้ำที่มีน้ำมากแล้วก็เกิดปัญหาอุทกภัยเนี่ยไปสู่ที่มีน้ำน้อยและน้ำไม่พอใช้นะครับก็คือเราจะเอา น้ำมากที่ลำน้ำแม่แตงเนี่ยนะครับทำเป็นอุโมงค์มาเติมที่ที่เขื่อนแม่งัดนะครับแล้วก็ทำอุโมงค์ไปเติมที่เขื่อนแม่กวงซึ่งมีน้ำน้อยและไม่พอใช้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแม่งัดเนี่ยต่อไปก็เป็นจุดหนึ่งของของเขื่อนพวงนะครับที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ เขื่อนแม่งัดนี่กรมชลประทานสร้างนะครับขณะที่เราสร้างเขื่อนแม่งัดเนี่ย ท่อส่งน้ำที่ลอดใต้ตัวเขื่อนเนี่ยนะครับเราทำการแยกแยกท่อไปแล้วสำหรับให้ไฟฟ้านะครับแล้วก็หลังจากที่ทำการก่อสร้างเสร็จทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้มาติด ตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้านะครับทางด้านท้ายที่เราเตรียมมาให้นะครับแล้วก็ใช้มาตลอดนะ ลักษณะเขื่อนพวกนี้นะครับมันจะเป็นผลพลอยได้ด้วยนะครับอย่างไฟฟ้าอย่างการท่องเที่ยวนะครับแล้วสิ่งที่ผมอยากเรียนอย่างหนึ่งก็คือว่า น้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยครับมันทำให้ระบบนิเวศวิทยาดีด้วยนะฮะเมื่อก่อนนี้ก่อนก่อสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับทางด้านที่เก็บน้ำเนี่ยนะครับป่าจะไม่เขียวอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนื่องจากพอเราสร้างเขื่อนแล้วเนี่ยน้ำที่อยู่ในเขื่อนเนี่ยครับมันจะทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยนะครับเข้าไปสองฝั่งขอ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 บอ่างนะครับป่าก็จะเขียวอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ช่วยระบบนิเวศได้เยอะนะครับที่บอกว่าสร้างเขื่อนแล้วระบบนิเวศเสียก็นี่ก็ส่วนหนึ่งที่พิสูจน์แล้วนะฮะว่าไม่ไม่ใช่นะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย โปรแกรมป้องกันไวรัส Bitdefender